อ่าสวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟจังกระส่งวันนี้วันที่อ่าสองเดือนสี่หกแปดนะครับผมก็คือชุดนี้จะเป็น sub สิบนิ้วหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองนะครับแล้วก็ power สองตัว ขับ ขับ sub หนึ่งตัวแล้วก็ขับอ่ากลางแหลมหนึ่งตัวนะครับผมอ่าสามารถถอดฝาข้างออกชมได้แล้วก็ switching ตัวนี้ไม่มีแบตนะเพราะว่าเป็น power รถยนต์หมดเลย ถ้าถ้าเกิดใส่แบตอ่าต้องบวกไปประมาณนู่นแหละครับประมาณพันสี่พันห้าแต่ว่าแนะนำ แนะนำให้อ่าลูกค้าซื้อแบตเตอรี่แถวๆบ้านดีกว่าพวกมือสองแบตรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยแปดเก้าร้อยบาทพันหน่อยๆอย่างเงี้ยอ่าเอามาเปิดคุ้มกว่าครับประมาณนั้นเนาะ แล้วก็การขนส่งจะได้ไม่ต้องลำบาก ก๊อปที่จะต้องป้องกันไปอย่างนั้นอ่ะทีนี้ก็ อ่า power สองตัวสองชั้นนะอยู่ด้านในแล้วก็มีอะไรอีกเนาะ ไฟสีรีโมท ไฟสีรีโมท switching ให้ในงานอ่าแล้วก็อะคริลิกหลังนะ อะคริลิกหลัง นี่ฮะดอก sub เป็น port wall นะ port wall ออกดีมากเลยแล้วก็บีบตู้ ตรงนี้จะเป็นตู้บีบนะคือบีบหลังลงมาแล้วก็หน้ากว้างอ่าจะออกแนวตึมๆหน่อย อ่าประมาณนั้นเนาะเป็น port wall เปิดเลย อันนี้ เดี๋ยวก็แท็กไปเด้อลูกค้าท่านใดอันนี้ mid low นะ โอ้มันมาก อันนี้กลางแหลมนะ เดี๋ยวก็จะปิดพัดลมแมง ปิดพัดลมแป๊บนึง อ่ะจะเพิ่ม sub
เข้าถึงอารมณ์เพลงสุดๆนะ
เบสแน่นมาก ลูกโต อ่ะรับทราบ แล้วก็ลากได้ยาวๆนะ switching อ่าสิบสองโวลต์ อ่าแปดสิบแอมป์ก็คือจะเป็นตัวสี่สิบแอมป์นะเดี๋ยวก๊อฟจะให้ดูก่อน ตอนนี้มันมีร้านหนึ่งขายอยู่นะ สิบสองโวลต์สี่สิบแอมป์ก็ยังงงว่าทำไมมันมีสี่สิบแอมป์ได้ไงเออ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวก๊อฟจะ stop ไว้ก่อน อ่ะมาต่อก็คือได้ตรงนี้นะนี่ฮะ จะมีสี่สิบห้าสิบ สักครู่นะเดี๋ยว อ่ะรับทราบ ก็บึ้มๆเลยอันนี้เป็นตัวของก๊อฟนะอันนี้มันยี่สิบแอมป์ก๊อฟเอามา test เฉยๆอ่ะเดี๋ยวก๊อฟจะต่อให้สักครู่ ก็ test ต่อ ลูกแข็งมากเบสลูกลูกแน่นลูกจุก สะใจครับ อ่ะ รับทราบ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้จะมีดามด้วยนะ ดาม ดาม ดามตรงกลาง เพราะว่ากัน กันเบสมันกระพือ ประมาณนั้นเนาะ คือดามกลางนะ แต่ถ้าเป็นแปดนิ้วไว้คู่ อ่า ก๊อฟจะไม่ดาม เพราะว่าอะคริลิกมันหนาอยู่แล้ว หนาสิบมิล สิบสองมิล อ่า อันนี้หนาสิบมิลนะครับ สิบมิลนะ แต่ว่าดามกลางนะครับ อ่ะ รับทราบ